วันนี้เราจะมาทำไข่ทอดใส่ มะเขือใส่น้ำไปตอกไข่ ตอกตอกอีกของ ตอก เสียดายเสียดายเก็บก่อน ต่อไปเราก็ใส่ ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาใส่น้ำน้ำเกลือไม่ออกเว้ยใส่น้ำตาล คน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 ใช้นิ้วเตรียมกระทะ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 เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กรอไฟเดือด เยอะเยอะเฮ้ย รอไฟเดือดต่อไป เฮ้ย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  ไฟเดือดไฟเดือดแล้วไฟเดือดแล้วใส่น้ำมัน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  รอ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 หกเทไข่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 ควัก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 ร้อนยังร้อนยังยังร้อนแล้วร้อนแล้ว เตาหลิวไหนเตาหลิวควันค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 นโอ้ยเหนื่อยเหนื่อยคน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 ให้มันเข้ากันคนให้มันเข้ากันคน เคียงเคียงเคียงปาดหั่นหั่นหั่นให้มันสวยๆให้สวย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 ไม่ไม่สวยแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยหั่น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคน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 รอเดือดรอเดือดใส่น้ำ แต่ก็หน่อยน้ำลม แต่ก็หน่อยลมปิดปิดปิดคิมโอ้โหรสชาติได้ได้ เออคนคนแต่ซอสศรีราชาต่อ โอ้ คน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 เสร็จเสร็จแล้วเอาถ้วยมาใส่เทใส่เทใส่เฮ้ยหกหกหกเก็บก่อนเก็บก่อน ต่อ เก็บต่อไปก็ชิม ถอดแมสก่อน คำนี้เดียวพอ รสชาติเป็นไงวะ ไอ้ ไอ้เหี้ยรสชาติ